ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ ผลหวย ออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้อง ได้รับชมกันนะครับก็เป็นการ วิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดวันจันทร์ ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับก็ เข้าล่างเนาะเข้าล่าง หน่วยเฉพาะกิจนะครับ หนึ่ง สอง นะครับก็ งวดนี้นะมาคู่เดียว นะครับ ก็ส่วน คู่อื่นก็ เฉียดฉิวไปนะครับก็มาหนึ่งคู่เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ โชคดีไปเนาะ ส่วน งวด วันจันทร์นี้เนาะลักษณะของ ตัวเลขผลลัพธ์ หรือว่าลักษณะของสูตรจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามรับชมกันครับดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำ ผลลัพธ์มาลงในตาราง ตรงกลางนะครับ งวดนี้นะครับ ผลลัพธ์ช่องที่หนึ่งนะก็ ผลลัพธ์ก็จะได้ ผลลัพธ์ได้สี่นะครับ ช่องที่สอง ผลลัพธ์ได้หนึ่ง ช่องที่สาม ก็ได้หนึ่งเช่นกันนะครับเหมือนกับงวดที่แล้วเลยนะครับ ส่วนช่องที่สี่เนาะ ผลลัพธ์ ที่ได้ก็คือ แปดเนาะ นะครับก็จะ นำ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะมา บวกลบหนึ่งเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ ผลลัพธ์ได้สี่แล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสามนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งเนาะ หนึ่งก็จะเป็นสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ อ่า อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสอง ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ มาถึงช่องที่สี่นะครับตัวนี้เป็นแปดแล้วเนาะ ก็จะเป็นเก้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ก็ได้มา ครบเนาะทั้งสิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมา หาเลขเด่นเลขรองกันนะครับ เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตันก็จะพิจารณาจาก กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่มาบ่อยที่สุด นะครับ ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดนี้นะครับลุงตันให้เด่นอยู่ที่ เด่นหนึ่งเนาะเด่นหนึ่งรอง รองสองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่งรูดหนึ่งนะครับ ชอบสองรูดสอง ต่อไปก็จะ มาดูการ วางชุดสองตัวนะครับ ก็จะเริ่มจาก ตำแหน่งที่ น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่ ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองห้า ก็ สองแปด อีกแถวหนึ่งนะก็จะมี สี่สองเนาะ ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็ เก้าหนึ่งครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลข ที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับ ตาราง หรือว่าเทียบจากสถิตินะครับสามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับลุงตันมองอยู่ที่ ตำแหน่งแถวที่สองตรงกลางนะครับ เยื้องมาหาแถวที่หนึ่งฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ อ่าหนึ่งสามเนาะ อ่า แล้วก็คู่นี้ด้วยเนาะอ่าถัดมานะครับก็คือหนึ่งสี่นะ นะ ต่อมานะครับ ก็เป็นอ่า คู่นี้เนาะอ่าฝั่งขวามือนะครับแถวที่หนึ่ง เยื้องมาหา ฝั่งซ้ายมือแถวที่สองนะครับก็คือ ตัวนี้เนาะห้าศูนย์นะครับ อ่าแล้วก็มาดูข้างล่างเนาะ ข้างล่างแถวที่สี่นะครับขึ้นไปเยื้องไปตรงกลางแถวที่สาม อ่าก็คือตัวนี้นะเจ็ดหนึ่ง อืม แล้วก็คู่ถัดมาเนาะ คู่ถัดมาก็คือตัวนี้นะตรงกลางนะครับ แถวที่สี่กับที่สามตรงกลางก็คือ อ่าคู่นี้นะครับแปดหนึ่งเนาะอ่าก็ได้มา ครบนะทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่เนาะ ที่วงให้ก็เน้น อ่า ชี้ให้เห็นว่า อ่าเป็นกลุ่มตัวเลขนะครับที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มตัวเลขในตารางเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองนะครับมองสูตร มองผลลัพธ์แล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางให้ถ้ามี ความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรเนาะที่ได้รับชมไปครับงวดนี้ก็ รู้สึกว่าผลลัพธ์ แถวที่ สามที่สี่เอ้ยที่ สองที่สามเนาะ ตัวเลขผลลัพธ์เนี่ยเหมือนกันกับงวดที่ผ่านมาเทียบเลยนะครับก็ผลลัพธ์ได้หนึ่งเหมือนกันเนาะ ก็ จับตาดูนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ กลุ่มตัวเลข แถวที่ สองที่สาม ก็มาเข้าเนาะ ก็จับตาดูนะครับแล้วก็ ส่วนกลุ่มตัวเลขที่ลุงวงให้เนาะก็ เป็นการเน้นนะครับมาว่า ตัวเลขคู่ดังกล่าวนั้นอยู่ในตำแหน่ง ที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับ กลุ่มตัวเลขในตารางนะครับโดยจะเทียบ สถิติย้อนหลังนะครับสองสามงวดเนาะเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นนะครับว่ากลุ่มตัวเลขดังกล่าวนั้น อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะก็ เพิ่มความมั่นใจให้กับท่านที่ชมเนาะ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าอีกงวดหรือไม่นะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝาก ไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ